สวัสดีครับผมช่างเบียร์ DIY เมื่อวานนี้นะครับผม วันที่ 31 มกราคมตอนกลางคืน เผอิญว่ามีพี่เนี่ยครับพี่เห็นป้ายตรงนี้ไหมเผอิญว่าพี่เขาสงวนสิทธิ์คือไม่ให้เราถ่ายหน้านะครับ แล้วก็ ผมก็เลยจะทำคลิปลง เพราะว่าเมื่อวานนะครับ เราป้ายยาพี่เขาไว้ นะครับ เราป้ายยาไว้ว่า เรามีแว็กที่ดีนะครับ ทีนี้พี่เขากลับมา เรายังตั้งร้านไม่เสร็จเลยนะ แต่พี่เขาก็กลับมานะครับ ใช้บริการเรา ผมก็ จัดตัวแว็กตัวนี้ให้นะครับ ใครที่เคยใช้จะรู้นะครับ แว็กตัวนี้นะครับ ผมไม่มีโลโก้นะ แต่ว่าผมผสมเองนะครับ ผมผสมเองใช้มานานแล้วนะครับ ขายมาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ แล้วผมก็มีลูกค้านะครับที่อยู่ในไลน์นะครับ ID ไลน์ผมนะครับ 0951645626 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้น้ำยาดีๆ ไม่มีโลโก้นะ แต่ดีมากบอกเลย ลูกค้าไปใช้นะครับ แล้วกลับมาซื้ออีก เมื่อวานขายได้ประมาณ 3 ขวด 4 ขวดนะครับกำลังจะปิดร้านเดี๋ยววนมาอีกแล้วกำลังจะปิดร้านเดี๋ยววนมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ติดต่อผมได้นะครับในไลน์นะครับผม ID ไลน์นะครับ 0951645626 นี่นะครับ ลูกค้านี่นะครับ แพนด้า นะครับผม พี่เขาบอกว่าใช้ดีจริง นี่ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาผ้าให้
อันนี้ทอนตังค์ให้ก่อนนะครับ
ทอนตังค์ให้ก่อน 20 บาท นี่ครับผม แล้วก็ผ้าแถมให้ฟรีครับ นี่ครับ ใช้ดีฝากแนะนำฝากบอกต่อด้วยนะครับผม 5 แถม 1 นะครับ จำเอาไว้ด้วยนะ 5 แถม 1 นะครับ อันนี้คือขวดที่ 1 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ID Line ผมนะครับ ช่างเบียร์ DIY นะครับ 0951645626 แอดไลน์มานะครับ แล้วนี่ครับไปแล้วเห็นไหมเมื่อวานโดนวางยาไว้ ร้านยังไม่ทันเปิดนะครับ นี่คือร้านยังไม่ทันเปิดมาซื้อแล้วนะ เพราะว่าโดนป้ายยาไว้เมื่อวานนี้ ฉีดไปที่รถปุ๊บปุ๊บได้เลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ไป ชมกันนะครับในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ มาติดต่อผมถ้าอยากได้สินค้าเจ๋งๆนะครับผม ใน นะครับช่างเบียร์ DIY มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ